โอเค มา
<laughs>
วันนี้จะมาเล่นเกม
มามา
PUBG Lite เย้ ไปชิคเก้นหนึ่งที <laughs> ไปเริ่มแมตช์เลย
ไปนะ
โอเค
ไปถัดม็อกดีกว่าถัดม็อก
โพชิงกิโพชิงกิอ๋อไม่มีเนี่ยวะ
เฮ้ยแต่อยากไปมง
<laughs>
เคยตายตรงวงในอ่ะแต่ว่ากูเออก็เลยแบบไม่กล้าไป มันน่ากลัว
อยู่ไหนวะ ยังไม่ได้ดูแมปเลย
จองบ้านห้าหลังเพื่อไปสองเคเดียว
อืมอะไร
อ่ะจองบ้านห้าหลังไงเพื่อไปสอง
แกโลภจังวะ เอาไปต้องห้าหลัง ปื
บอกว่า
นปืนดิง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 พี่เล็งบ้านสี่หลังละ
เว้ย เออเฮ้ยไม่ได้ป่ะ
<laughs> พี่ไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่ไปแล้ว
มันไม่ถึงอ่ะ
<laughs> พี่ไป
ไม่ถึงอ่ะ เคแม่ เค
เค อะ อุ๊ยอุ๊ยมาถึงก็ได้ปืนเลยฮะ
อะไร โอ้ยยังไม่ได้เลยอะ
อุ๊ยอุ๊ยเข้าบ้านใหญ่เข้าบ้านใหญ่ อืมได้แป๊บซี่มา เอ้ย
ได้ก่อนเลยจ้าแตกได้เนี่ย
AK เอา AK ป่ะ
สาม เอเคเอาเล่นเอเค
มา
เอ้ยแต่มีแล้ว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 เจอแล้วเจอแล้วไม่เอาไม่เอา
เฮ้ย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 ยิงแล้วยิงแล้วเจอไปแล้วไงบอท
เงียบเหงา โอ้ย
อุ้ยเสียงปืน
เฮ้ย ไปหาคนกันไปหาคนกันน่าเบื่อ
รู้ได้ไงว่าเป็นคน
เราต้องแบบ เอ้าก็มันยิงกันน่ะมันก็ต้องมีคนแหละ อะไรเจอเหรอ
พี่ว่าบอทวะเออ
พี่เจอเหรอเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วขอดิ ก็บอทเลย
<laughs>
ของมันของแบบมันเวลหนึ่งอะ
หุย
แอดดับปะอยากได้แอดดับอะ
หุยเป๋าสาม
อะไร
หุยยา
โอ้ย
หุย
เอ้ยแต่มีแล้วโอ้ย ต้องแบ่งแล้วป่ะ
เต็มเลยจ้าเต็มเลย
เฮ้ย ต้องแบ่งแล้วป่ะ
ไม่แบ่ง เอาแบ่งเอาแบ่งเอาแบ่งแบ่งแบ่งมาเก็บดิแล้ว
แป๊บยิงคนอยู่
ยิงเอายิงอยู่
ว้าวว้าวไป หนึ่งลงก่อน มีคนอีกปะ
มาเร็วมาเร็วไม่มีแล้ว
แน่ใจ
ในใจ มีปานนี้พี่ตายแล้วเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไหนมีอะไรให้เก็บไหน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  อะไรอะไรอะไร
ใครวะใครคานอยู่วะอ๋อตาย
เฮ้ย
พี่ทิ้งเหลือกระสุนไว้ให้
นี่ฆ่าเอง นี่ทำเองโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่อะ
หูระเบิด
เอาเลย อยากได้ค่ะ
ไม่มีครับ
เอิ่ม
อุ้ยตอนนี้คือพี่กลายเป็นหมอไปแล้วอุ้ยโอ้โหปืน
เฮ้ยทำไมพี่แบบอะไรเนี่ย
ปืนนี้พี่ชอบ
ปืนไหนอะ
ปืนที่พี่ชอบ
ปืนอะไร
เอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ชอบปืนแหละ
เอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยชอบโมโลตอฟฮะคือไหนอันไหน
เอ้ย
อันไหน
มันคล้ายๆสโคปสีแดงว่ะ ดูพี่โง่ไปเลย
อ๋ออันนี้บ้านศูนย์เออที่มัน
พี่เก็บมาละสองอัน
ไอ้นี่เอามาดูหน่อยคือชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร
แล้ว มันสลับยังไงวะสลับสโคปอ่ะ
เอิ่มกดไอ้นี่นะแท็บ กดแท็บ ขึ้นปะ
ไม่แบบสมมติเล็งเล็งไว้อยู่อะ
อ๋อเออสอนไม่เป็นเอ้ยพี่ไอ้นี่หรอ เขาเรียกว่าอะไรศูนย์เลงแบบ
เออเออติดด้านข้างอะ
ที่มันแบบข้างๆอ่ะ เออไม่ชอบอ่ะ ไปไหนต่อ
แล้วมันเล็งไงวะเนี่ย
มันแบบว่าอธิบายไม่ถูกเพราะว่าไม่ได้ใช้นานแล้ว
อยู่ตรงไหนข้างหลังพี่แป๊บนึงหาก่อนหาก่อน
ใช่เหรอ
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
บอทแน่เลย
เอ้ยเจอละ
เอ้ย เอ้ยอะไรอ่ะกี่คนแล้ว ได้กี่คนแล้ว
ว่ายิงไม่โดนว่ะ
อารุม
เอ้ยมีสองตัวนี่หว่ามีสองตัวนี่หว่า
ร่างยาวๆเลย อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ไม่เห็นอ่ะ ไม่เห็นอ่ะ
เจ็บเจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่ง น่าจะบอทว่ะ
เจ็บไปทั้งหัวใจไหน
มีตรงนู้นอีกมีตรงนู้นอีกไกลๆ
ไม่เจอจริงๆนะ
หายไปไหนเราก็ไม่รู้
บอกทิศได้ไหม บอกทิศไม่ได้เหรอเออ
อารือ
<laughs> บอกทิศก็ได้ป่ะเอ้ยเนี่ยอยากได้ไอ้เนี่ยอดอปแต่ว่ารู้สึกไกลจัง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเสียงอะไรดังติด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 
เจอใครเลย
อ่า
อยู่ข้างหน้า อยู่ที่นู่นอะตรงนั้นอะ
ทิศ NW 350แถวๆนั้นอะ
NW
แต่น่าจะดาวแล้วมั้ง
ไหนนะ K N E
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาจากด้านขวาเสียงมาจากด้านขวาเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ฮาโรย เฮ้ย เจออีกแล้วเหรอน่าเบื่ออะไรอ่ะวันนี้ไม่ top form เลย
อุ้ยอุ้ย ดาวดาวดาว
อุ้ย
อัดอัด
ไม่หนุกเลยไม่เล่นแล้ว
อัดตูดอัดตูด <laughs> ไม่เล่นไง
อะไรอ่ะไม่ top form เลยวันเนี้ย
ไหนวะเอ้ยมันหลบหลบหลังหินมันไต่ไต่ขึ้นไปแล้วไต่ขึ้นไปแล้ว
เฮ้ยอย่ายิงโดนนี่นะเว้ย
วิ่งวิ่งอย่างนี้อย่างนี้ต้องล่าอย่างนี้ต้องล่า
อย่ายิงโดนนี่นะเว้ยมันยิงเพื่อนในทีมได้นะเว้ย
เอาได้เหรอไหนมาลองดิ
ได้ดิ
สักนัด
เฮ้ยใจเย็น
<laughs> สักนัด
ใจเย็น
มาลองดิ
เอิ่มมันเปลืองยา
ไม่เปลืองพี่เป็นหมอ
อยู่ไหนอะ เอิ่ม
พี่ยาเต็มกระเป๋าเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อเจอแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ไม่ไหวละ
มันสาดกันมัน
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอเฮ้ยกระสุนหมดกระสุนหมด ยาม
สวย
มันได้หมวกอะยิงโดนหมวกปะเนี่ย
เฮ้ยหมวกสาม
เออมี scope เท่าไหร่
อ่าเฮ้ยหมวกสามหมวกสามจะแตกแล้วไม่เอาละมีปืน
อุ้ย
flare ด้วย แต่ไม่รู้มีกระสุนเปล่า
เฮ้ย
เอ้ยเฮ้ยไหนไหน
โอ้ยเฮ้ยน้อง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 อยู่นี่ โอ้ย อะไรอ่ะ
ที่อะไรอ่ะ
เกลียดอ่ะ
<laughs> ที่ว่าจะไปตายก็ยังวะ
มาอยู่มาอยู่มา โอ้ทำไมตายนะอ๋อ เดี๋ยวขอแก้มือ
มาแก้มือแก้มือ
วันนี้ไม่น่าจะกินไก่แน่เลยอะถ้าวันนี้อุ้ยหุยพี่
กระโดด
โอ้ยขอแก้มือก่อน วันนี้ไม่ได้กินไก่แน่เลยดูจากแบบว่าการเล่นของเราแล้ว
หมดโปรแล้วไก่หมดโปรแล้วไก่แพงเกิน
ใช่เกินเฮ้ยมันแบบว่าเดี๋ยวเออวันนี้มือไม่ขึ้นเลยเพราะพี่แน่เลยนะโอ้โหแบบ
เดี๋ยวเกี่ยวไว้นะเกี่ยวไว้นะ
ได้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 เดี๋ยวพรุ่งนี้แก้ตัว
<laughs> ตอนพรุ่งนี้อีกรอบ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  ตายปุ๊บอีกรอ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 บหรือช่างมันหรือช่างมัน
นี่น่าจะ นี่น่าจะมีเรียน 2-3 ทุ่ม หรือเปล่าประมาณ2-3 ทุ่มแหละพรุ่งนี้ อุ้ยพรุ่งนี้เรียน2 ชั่วโมงเลยแหละ วันนี้เรียนชั่วโมงเดียวไม่เรียนตอนกลางคืนหรอ
อืม ฮะ พี่
ไม่เรียนตอนกลางคืนหรอ
พี่มีอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย
ไม่อะไรไม่อะไร
อุ๊ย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 คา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 
โอ้ย ขอ ขอหน่อย ได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้มีแค่กระบอกเดียว
เอ๊ะทำไมตอนกลางคืนเล่นไม่ได้อะ โอ้คนกันเอง
อุ๊ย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 
ใดๆคืออะไรงง
ลูปเดิมเลยจ้าคาอีกกระบอกหนึ่ง
ไงเออมีสองกระบอกอะต้องแบ่งปันรู้จักปะเออรู้จักปะ
มาเอาเองมาเอาเอง
อืมรีบเหรอรีบมากเลยไม่ให้ตั้งแต่เมื่อวานอะเอองงงงมาก
อะไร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 
เออเออโอ้ยจะปล่อยไปสามแล้วเอ้ยนั่นแหละ มีหมวก มีอะไรอีก
คลีคลี
โมโลตอฟ นี่ชอบโยนโมโลตอฟเล่นมากเลยอะ
อะไรคือมอลตอฟ
สนุกดี มันคือมันเป็นขวดอะโมโลตอฟค็อกเทลอะ
ไอไฟอะนะระเบิดไฟอะนะ
ยา นี่เสียงคนเดินใครเดินพี่เหรอ
พี่ปะ
เออเสียงเองแหละ
อุ๊ย
โอ้ยหลอนแน่เลยโอ้ยเฮ้ยหลอนโหงงเฮ้ยเจอคาเจอคาเจอคาแล้ว
อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยคูณแปดอะนะ
คุณคาแล้วไม่งอแล้วโอ้ยอยากได้คูณแปดอะ
คูณ
<laughs> อะไรอะไร
<laughs> เอา
อะไรโอ้ยโอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วเฮ้ยสไนไม่ได้
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ยนี่อยู่นี่นี่นี่คือนี่แบบมีแต่สไนอะ
พี่อุตส่าห์ให้คูณแปดกันไปนะ
เฮ้ยแต่ว่าสไน
อุ๊ยยิงติดไม้
ไง ยิงได้
แป๊บนึงพี่ยิงติดไม้
โอ้ยโอ้ยไม่มีปืนอะยิงมันได้ปะ ยิงได้ปะ
ยิงได้ยิงได้คือตัวไหนเนี่ยตัวเดียวกันกับที่เจอปะเนี่ย
ได้นะ ผมหยิกอะ
เออหัวฟูฟูอ่ะพี่ฆ่ามันละ
โอเคเยี่ยม
ใช้ปืนก๊อกฆ่ามันอ่ะนะ
ลืมไปว่า ไหนเอิ่ม ใจ
ยังไม่ตายมันยังไม่ตายมันยังไม่ตายนะ
เก็บให้เลยเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย อ่าไม่มีปืนให้เลยอะ งงไม่แต่สไนไหนอะ
ตายละ
ไปเถอะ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 อ้าวชิบหายแล้วมันมาแล้ว
อุ้ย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 ข้างหลัง
อะไรอะไรอยู่ไหน
ตายตายตายมันตายละ
ไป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 กัน แล้วเดี๋ยวนี้ตามมาตามมา
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่ขอเอาฟาร์มก่อน
โอ้ยมันจะมาแล้ว
ขอกระสุนก่อนขอกระสุนก่อน
ทิ้งนะ
เอ้ยเป็นคนเงี้ยเหรอ
อย่า
เอ้ยไม่มีกระสุนวะไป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 พี่แต่งเต็มแล้วก็เอ้ยยังไม่เต็มนี่หว่าขาดอีกช่องหนึ่ง วิ
อุ้ยอะไรอ่ะ
ข้างหลัง
ยิงเหรอ
พี่ไม่ได้ยิงคนอื่น
อุ้ย อุ้ยอยู่ไหน
หลอนแล้วเราอ่ะ
เจอละอยู่ในบ้าน
<laughs> หลอนแล้วเราอ่ะ
โอ้พี่อ่ะ จำฝังใจ เฮ้ยชิบหายกระสุนหมดกระสุนหมดอ้า โอ้ยทำไมเป็นคนอย่างเงี้ยขาดแคลนมากเลยอ่ะ
ทำอะไรทำอะไรทำอะไรฮะทำอะไรเราอ่ะ
มีกระสุนอะไรบ้าง
อิสุนเขียว
กระสุนหมดอะ ขโมยแล้วอุ้ยอุ้ย MC ขอบคุณครับ
วิเสียงปืน
โอ้ยกระสุนเขียวฮะทิ้งกระสุนกัน
ไปเหอะไปเหอะ
กระสุนก็ ไปไปไป ที่ไหนอ่ะ
ก็ใช้ปืนพกยิงตายอ่ะนะ
อาจจะ เอาเอาดี
พี่ใช้ปืนพกยิงมันตาย
เก้ เก้ เคียวเลย
เอาหมวกสามอ่ะ
เออเอาดิขอบคุณครับ รับหนึ่ง
ชักช้าพี่เอาเองนะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง ฮัลโหลอยู่ไหนนี่
อันนี้
อ่า โอ้ยทำไมนี่แบบเหมือนเป็นเป้าอ่ะ แบบโดนต่อยตลอดเลยงงงงมาก ไม่เคยเห็นอะไรนี่อ๋อหมวกสามโอเคยาม กระสุนโอเค
เอ๊ะ เจอคน
ไหน
เห็นยัง
ไม่
N10
N10
บ้าน
บ้านไหนนี่
บ้านหน้าเฮ้ยเจอละ
เห็นเนาะ ไม่เจอโอ้
ยิงไม่โดน ไหนวะ
เจออะ
เอ๊ะทำไมยิงไม่ตะทำไมยิงแล้วมันไม่เป็นไรเลยวะ
โอ้ย
มันโป๊ปะน่ะ
ไม่โดน ไม่โดนไง
โดนนะ อยู่ในบ้านทิศ
แน่ใจ
N10
อ๋อเจอละ กระสุนไม่ถึงอ่ะ ออกมาแล้ว
เฮ้ย
อู้ว้าวอุ้ย
ขโมยอะเราอะ
เอ้ยว่าสันเฮ้ยเฮ้ยมีคนมีคนเจอ
เฮ้ยมีอีกมีอีก
อุ้ยไม่โดนอ่ะ อย่าวิ่งดิอยู่นิ่งๆอุ้ยอุ้ยไม่โดนไม่โดน เกือบเกือบ เฮ้ยเฮ้ยโดนโดนโดนเลือดออกเลือดออกอยู่
ผมวิ่งไปเอามัน
เฮ้ย โหลอยู่ไหน
อยู่ไหนอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
อยู่ไหนอ่ะ หลบหลังกำแพงได้เลยไม่เห็น
พี่ฆ่ามาละ
เอาเลยเอาเลยเอาไปเลย โอเค วงมาละไปเหอะ
เอ๊ะกระสุนเขียวพี่ใช้วะไม่ใช้นี่วะ กระสุนฟ้าพี่ก็ไม่ได้ใช้
อุ้ยเอเคเอาเอเคดีกว่า
เอากระสุนเขียววะ
no ไม่เอา
โหยหา ความรักความเมตตาวิเสียงปืน เสียงปืนมาจาก S 2 S 200
มา
ใจเย็นใจเย็น
อ่า
กำลังวิ่งอยู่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 กำลังวิ่ง
เร็วดีเร็ว เร็ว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 
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไป
ยูสปีดไล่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 อุ้ย
อ้าไปลงลงเลย
จะขับรถภาษาอะไรแกวะเนี่ย
เข้ามาเข้ามา
เอาแต่กี้คือเบรกฉุกเฉินใช่ปะ
เฮ้ย
โอเค
เฮ้ยคุณออกอะแต่ได้แล้วเนอะโอ้อะไรอะตื่นเต้นแรง
เอากระทะฟาดอีกสักรอบได้ไหมเนี่ย
<laughs> สมอง โอ้ยโอ้ยทุกคืนแล้วทุกคืนแล้วโอ้ยเร็วเร็วรีบจบโอ้ยจะได้กินไก่แล้วไม่อ่านแล้วซื้อไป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 
<laughs>
โอ้ยขอกินไก่ก่อนขอกินไก่ก่อนฮัลโหล
หิวแล้วหิวแล้วลูก
ปวดไหลแล้ว ปวดไหลล่ะ
ตอนนี้พี่อยู่บนหลังคาแล้ว
ฮะ
ออกมาดิออกมาดูดิ
ไม่
ไม่แกล้งมาดูดิ
จริงเหรอไม่เอาอ่ะพี่มันคนอย่างเงี้ยพี่มันคนอย่างเงี้ยนะ
เอ้ย อ๋อเสียงเครื่องบินนึกว่าเสียงรถ ดูดูดู เห็นป่ะเห็นป่ะ
ไหนนี่ เนี่ยโอเคเอ้ยอย่ามาตั้งค่าใส่นะเว้ย
ไหนเครื่องบินวะ มองดิมองดิเครื่องบินไปไหนเอ้ยเจอ
ทำอะไร
airdrop แล้วไปเลยไปเลยเอารถมาวะขับรถไป airdrop
ไหนไหน ไหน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 
รถอยู่ไหนรถอยู่ไหน รถอยู่นู่นเดี๋ยวพี่ขับเองเดี๋ยวพี่ขับเองตามมานี่ตามมานี่รถอยู่นี่รถอยู่นี่ตามมาตามมาตามมา
เอ้ยไหน ไหนไหน อยู่ไหนอ๋อจะได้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 โอ้อะไรไม่ไว้ใจหรอโอ้โห
เอ้ยได้ยินเสียงคนเดินสองคนอ๋อไม่ใช่
โอ้ย ปกติขี่รถไม่เคยเอ้ยขับรถไม่เคยชนเลยนะเว้ยแต่แบบพอมากับพี่ก็ชนตลอดเลยเฮ้ยไอ้ดับอันนี้เอาไหมแต่
ข้ออ้างข้ออ้าง อันนี้
จริง
น่าจะมีคนเอาไปแล้ว
เออไปเถอะไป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 อันไหนเอาหายไปไหนอ๋ออยู่นี่นี่นี่ จอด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  จอดดี
สักพักโดน airdrop ทับตาย เออขอเกาะ
นี่เอ้ยของ เกาะโอ้เฮ้อขโมยผมไม่ได้อ่ะเซ็ง ไม่ได้กะไม่มีละไปเถอะ ไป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 อันตรายอันตราย ไปไหนเนี่ยอ้าวเราอยู่ในวงเล่นว่ะ
แป๊บนะ
เออ หลบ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 
เอ้ยมันไม่ได้อ่ะเอ้ยเอาปืนเดิมก็ได้วะ ปืนเดิมก็ได้วะ
ไปไหนเดียเราไปไหนเดียเราไปไหนเดีย
เอ้ยแกมาเอาปืนนี้ที่ปืนกลเนี้ยปืนกลเนี้ยพี่เสียดายของเอ้ยเอาไปใช้เร็ว
เอาไม่เอาไม่ชอบอ่ะ ไม่ใช่เอเค
ไม่ใช่ AK
เฮ้ยมันเจอคน หรือเปล่าเอ้ยจริงจริงเจอคนเจอคนเจอคนทางที่เหนือที่เหนือกำลังวิ่ง
ไหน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 
ตัวสีฟ้า อุ้ยสีขาวหูหูเนียนมากแม่อย่านะ
เฮ้ยมีคนอยู่ข้างหลัง
เห็นนะ
ยิงข้างหน้าไปยิงข้างหน้าไปอย่าสนใจข้างหลัง
ไม่เจอ โอเคโอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ย
แป๊บนึง
โดนข้าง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 
เอ้ย หลบหลอยถอยหลบหมอบป๊อบ
ไหนอะ ไหนอะ
หมอบ
มา เจอแล้ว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  โอ้ยน้องเราอะอ่ะช่วยด้วย เฮ้ยเฮ้ยมีข้างหน้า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 
มาหนึ่ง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 อุ้ยไม่ทัน
โอ้ พี่ตายปะตายไม่ตาย
ได้ที่สอง ได้ที่สอง
Oh my god
อีกนิดจะได้กินไก่แล้ว
ไหนบอกแบกไงไหนบอกแบกไง
เดียแบกแล้วแบกที่สอง แกวิ่งแหลมเข้าไปอยู่โดนกันหน้ากันหลังอ่ะ
อ่า มัน get feel ไหมข้างหน้าก็มี
ใช่ข้างหลังก็มีพี่เก็บข้างหลังให้แล้วพอพี่กำลังจะวิ่งเข้าไปชุบให้ไอ้ข้างหน้าอีกตัวหนึ่งมันเล็งพี่
ข้างๆก็มี ไหนบอก พี่โดนสองทางไงพี่โดนสองทางอ่ะ ข้างล่างไม่ได้อุ้ย อยากเล่นอีกอ่ะ
พออ่านหนังสือไป คลิปนี้มีไว้เท่านี้แล้วครับทุกคน
สี่ทุ่ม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 
<laughs> บาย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  มันโหลดอะไรมาเนี่ยรับตั้งนานเลย
โอเคเหรอสี่ทุ่มนะเว้ย
ไม่ไม่ไม่
ไม่นาน
โอเค
ไม่นาน
จบคลิปไปเท่านี้แหละเจอกันใหม่ EP หน้าฮะ
ไม่นาน โอ้ย
บ๊ายบายครับ
ไม่นานค่ะ
บ๊ายบาย
เฮ้ยไม่เล่นจริงสี่ทุ่มเองนะเว้ยก็ไม่ดึกปะ
<laughs> บายบายบาย
瞬きの間の一秒に君が作り上げている。誰も知らない世界、僕の頭も知りたいみたい。網膜に焼き付いた星々は遥か昔のストーリー。色あせたダイアリー、パラパラとめくっては。